คันนี้จะเป็นตัว TOYOTA COMMUTER นะครับ สองจุดแปด D โฟร์ ดี นะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับตรวจสอบประวัติจากศูนย์ได้เลยนะครับรถของเรานะฮะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ เอส พี Center Car ของเบ้งสาขาสองก็คือสาขาใหม่ของเรานั่นเองนะครับก็จะมาอัปเดตรถตู้หน้ายาวเข้าใหม่นะฮะด้านข้างผมนี้เลยนะครับเป็นรถตู้จากหน่วยงานนะฮะการไฟฟ้านครหลวงนะด้วยมันที่มันเป็นรถตู้หน่วยงานนะครับการดูแลการ maintenance การ service อันเนี้ยนะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับนะรถตู้หน่วยงานคืออะไรรถตู้หน่วยงานก็คือรถตู้ที่แบบประจำการไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับข้าราชการต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะคือจะเช่านะครับจากทาง Toyota มา สี่ ปีนะฮะอันนี้ปลดระวางแล้วนะครับคันนี้จะเป็นตัว TOYOTA COMMUTER นะครับ สองจุดแปด D โฟร์ ดี นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับก็ค่าตัวของเขาตอนนี้นะฮะเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องเดียวกับพวก Fortuner Revo เลยนะครับแต่แรงม้ามันจะน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับสวยๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าทั้งภายนอกภายในนะฮะคันนี้จะเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ของเราด้วยนะฮะนะเพื่อจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตเดี๋ยวไปดูเลยนะครับตัวนี้ระหว่างด้านหน้านะครับก็ที่เรียกเป็นหน้ายาวนะครับจากเดิมตัวเครื่องมันจะอยู่ใต้เบาะนะครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นะได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะฮะได้เป็นโฉมใหม่หน้ายาวปรับเปลี่ยนนะฮะดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องเนี่ยนะครับ สวยๆนะครับนะเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยแล้วก็ตัวหัวน็อตนะครับแก้มต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์ได้เลยนะครับรถของเรานะฮะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ part ด้านข้าง คันนี้ต้องบอกได้เลยว่านะครับยางนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะแล้วก็ได้เป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับ Blue Earth นะครับล้อกระทะขอบ สิบหก นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับเบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ นะต้องบอกว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะครับนั่งได้สามคนเลยนะครับนะติดจอมาให้เกียร์ manual หก speed พื้นที่กว้างนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว ตอนที่สองนะครับตัวนี้ประตูเป็นสไลด์แบบ manual นะครับนะยังไม่มีตัวดูดนะฮะเบาะนะครับก็เป็นได้สามแถวแบบนี้เลยนะฮะเป็นเบาะหนังที่ผมบอกมีเคาน์เตอร์ตรงกลางมาให้นะครับเพดานจะได้แบบเดิมๆนะครับบางคนก็จะเอาไปทำ renovate เป็นแบบ เอ่อ วี ไอ พี ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ลูกค้าต้องไปทำเองนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังนะครับไฟท้ายต้องบอกว่าใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับผมนะมีที่ปัดน้ำฝนกระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้วนะฮะตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังเปิดมานะครับนะ ตัวหัวน็อตนะฮะต้องบอกว่าหัวน็อตฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังเนี่ยคือได้เดิมหมดเลยนะฮะ sealer นะฮะเบสอาร์ตต่างๆปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะสวยๆแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดฉุกเฉินจากด้านในนะครับ อ่านะครับก็ใครที่หารถตู้นะไว้นะครับใช้ในครอบครัวก็ได้หรือว่าเอาไปขับรับส่งนักเรียนหรือว่าเอาไปวิ่งงานได้เลยนะไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับลูกค้าเรามีนะครับ ทางไฟแนนซ์นะครับที่รองรับจัดป้ายเหลืองก็ได้นะครับผมจัดป้ายเหลืองก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะฮะตัวนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ค่าตัว หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะลูกค้าที่มีรายได้นะครับ สามหมื่น ขึ้นไปนะฮะสามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับถ้าสนใจยังไงนะพี่เบอร์ด้านล่างนี้ ไลน์ แอดนะครับนะติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยเรามีแอดมินนะฮะไว้นะครับ ตอบลูกค้าแล้วก็มีทางทีมงานปรึกษาการขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับเรามีไฟแนนซ์จัดถึงหน้าบ้านนะครับถ้ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถ้าไม่สะดวกมานะครับเรานะครับยินดีขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงนะฮะกดเบอร์มาได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เสรีไทยหกสิบสี่ท้ายซอยนะฮะเปิดทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน TOYOTA COMMUTER สองจุดแปด D โฟร์ ดี นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมะ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมกันใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะพามาดูรถรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนนะครับห้ามพลาดเลยนะครับช่องนี้มีแต่รถดีๆรถสวยๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะผมมะ เอส พี Center Car ผมเบ้งก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ